ได้ยินชัดเลยสุดยอดครับทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับผม Thank you, Mark. So it's time for the photo session, the first shot you alone. โอเคนะครับเป็นช่วงถ่ายภาพพี่มาร์คนะครับผม ถ่ายกันได้เลยนะครับ ตะโกน Happy Birthday กันหน่อยไหมทุกคน 3 2 1 รอพี่มาร์คโพสท่าหล่อๆอีกสักครู่หนึ่งนะครับผม They say they love you. โอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับคุณสรันพรอัศเวชครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานบริหารธุรกิจศูนย์การค้าบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดนะครับร่วมถ่ายภาพครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณเอกวิทย์ชัยวรานุรักษ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการผู้บริหารหน่วยธุรกิจสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่ครับ เดี๋ยวช่วงเที่ยง 30 นาทีเราจะมีการประมูลภาพทั้ง 6 ภาพที่พี่มาร์คเซ็นให้แล้วเนี่ยนะครับ ใครสนใจมารับป้ายประมูลที่บริเวณร้านพูม่าได้เลยนะครับ เราจะมีกิจกรรมประมูลกันที่นี่ และ backdrop ที่เห็นตรงนี้นะครับ อีกสักครู่หนึ่งจะมีการแจก Post-it ให้ทุกคนเขียน Happy Birthday แล้วมาแปะกันได้ด้วยนะครับ จะมีการถ่ายภาพส่งให้พี่มาร์คไปอ่านทีหลังด้วยครับ และลำดับต่อมานะครับ ขอเรียนเชิญคุณอิทธิพลบุญนาครับ Director of Life Experience Management Siam Center และขอเรียนเชิญนะครับคุณจิราพรศรีสะอ้านผู้อำนวยการสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรสำนักงานบริหารกลางสภากาชาดไทย ร่วมถ่ายภาพกับพี่มาร์คต้วนครับ Okay, please look at the camera in the back, the press, the Thai press. เดี๋ยวเรียนเชิญสื่อมวลชนได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่มาร์คมองกล้องด้านนี้นะครับ So Mark and all the executive, please look at the camera there นะครับโอเค Thank you very much, everyone. Thank you, Mark Tuan. ขอเสียงส่งท้ายพี่มาร์คเลยครับผม อย่าลืมนะครับจะมีการประมูลกันนะครับ ภาพถ่ายทั้ง 6 ภาพนี้ เวลาเที่ยง 30 นาทีนะครับ สนใจเราก็มารับป้ายเพื่อร่วมประมูลได้เลยนะครับ ที่บริเวณร้านพูม่านั่นเองครับ ขอเสียงปรบมือส่งท้ายให้กับ Siam Center and Mark Tuan.